เย้ยฟ้า
เอิร์ธเอิร์ธไทยเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม โอเคโอเค
ติดนรก
พี่แป้ง
เปิดสวรรค์
เขาบอกขยับมานี้
เทวดา
มันรุดเฟรม
ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้า
ได้ได้ตรงนั้นได้
ติดนรกเปิดสวรรค์เทวดา
ได้แล้วพี่แป้งยับมาเลย
1 2 1 2 3 1 2
ได้ ตอนนี้ได้ขอบเดิน
ฟ้าที่ความสดใส มองเห็นเรือใบ เรือใบแล่นอยู่ในทะเล ทะเลหาดชายน้ำเห็นปู ดูสิดูหมูป่า หมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล เมื่อตะวันตกดิน ตะวันตกดินตะวันตกดินเห็นเครื่องบินผ่านไป ผ่านไป ผ่านไปเห่าหอนทันใด สุขใจจริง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  ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่ามาทางก้ามาทางกี้สู้สู้ซีซีมาทางกี้มาทางซ่าสีแดงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้ซ่า สู้ซ่า สู้สู้ซ่าซ่ามาทางก้ามาทางกี้สู้สู้ซีซีมาทางกี้มาทางซ่าสีแดงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า มัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไปเอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแต่แก่คันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครเอาออกได้ช่วยเอาออกทีมัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไปเอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแต่แก่คันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครเอาออกได้ช่วยเอาออกทีตาแดงแดงอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าตาแดงแดงอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าน้องบอกอย่าไปยะอย่าไปยะน้องบอกอย่าไปยะอย่าไปยะอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าปีหน้าจะมีรำวงปีหน้าจะมีรำวงน้องบอกอย่าไปยะอย่าไปยะ ตาแดงแดงอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าตาแดงแดงอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าน้องบอกอย่าไปยะอย่าไปยะน้องบอกอย่าไปยะอย่าไปยะอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าปีหน้าจะมีรำวง น้องกลัวน้องทองอย่าไปรักอย่าไปรัก เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นสีฟ้าก็ผ่านมาเห็นสีฟ้าก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นสีฟ้าก็ผ่านมาเห็นสีฟ้าก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย A B C ยกตรงชั้นดีมีมาตรฐาน A B C ยกตรงชั้นดีมีมาตรฐาน สีฟ้าใส่แล้วนมยาง ของ A B C A B C ยกตรงชั้นดีมีมาตรฐาน A B C ยกตรงชั้นดีมีมาตรฐานสีฟ้าใส่แล้วนมยางสีฟ้าใส่แล้วนมยางเป็นมาตรฐานของ A B C เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้โอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินด้วยอ้ายมันเดินด้วยนะตะละลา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  โอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินด้วยอ้ายมันเดินด้วยอ้ายตะละลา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 สีแดงน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นสีแดงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีแดงน่ารัก เวลาลงเล่นสีแดงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
กรรมการกรรมการเจ้าครับโปรดเมตตาสีแดงเราหน่อย สีแดงของมีน้อย
สีแดงของเรามีน้อย
โปรดเมตตาหน่อยนะครับกรรมการ
กรรมการกรรมการเจ้าขาโปรดเมตตาสีแดงเราหน่อยสีแดงของเรามีน้อยสีแดงของเรามีน้อยโปรดเมตตาหน่อยนะคะกรรมการ สีแดงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ